ชีวิตมนุษย์เงินเดือนต้องเจออะไรบ้าง
What's up, dude?
Hey my friend มาตรงเวลาเลยนะ
เดี๋ยวครับพี่ หลังคาบ้านรั่วแล้วพี่
แบตรถเสื่อมต้องเปลี่ยนครับ
มันจำเป็นอะนะ
ที่รักค่าเทอม
ได้สิจ๊ะ เพื่อลูก
ค่าเรียนไวโอลิน เรียนทำอาหาร แล้วก็ค่าประกันด้วยนะ คุณลูกต้องจ่ายค่าซัมเมอร์
รายจ่ายมหาโหดจนโอเวอร์โหลดแบบนี้ ต้องให้ปลาช่วย ด้วยสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต วงเงินหมุนเวียนฉุกเฉินพร้อมใช้ อนุมัติสูงสุด สอง ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นานสูงสุด เก้า เดือน และเลือกผ่อนสบาย นานสูงสุด หกสิบ เดือน เคลียร์ทุกภาระฉุกเฉิน ให้ชีวิต move on ด้วยสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากธนาคารไทยเครดิต